หายไปเลยนะครับ วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้ผมจะมาทำอะไรก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมไปตายแล้วนะครับ <laughs> ดีๆ นะครับ
ใช้แค่สี่อันเท่านั้น
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัยวัฒนานันท์ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการนนท์ไฟเออร์เกมเมอร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้
ต้องมี
ผมก็เลยมาลองดู
แหม แต่ใช้แต่ละเม็ดที่แบบอย่างประหยัดโคตรๆนะจริงๆ อันนี้ถ้วย ถ้วยเอามานี่ ถ้วย ถ้วยเอามานี่ ถ้วยไว้นี่ โอเค ต่อไปทำอะไร ต่อไปทำอะไร
ช่วงนี้คออักเสบหน่อยนะครับ
วิธีการคราฟนะ คืออันนี้อุปกรณ์ยังไม่ครบหรอก แค่บอกเฉยๆ วิธีการคราฟ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย จิ๊บ
อย่างหนึ่งไป มันก็คือหนังสือนั่น